J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็พบกับวิชาคณิตศาสตร์ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านั่นเอง และวันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องโจทย์ปัญหาการหาร้อยละ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูก็มีคำถามสนุกๆเป็นการทบทวนเรื่องเมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วยค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มคำถามกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ถ้ารองเท้าติดราคาไว้สองร้อยบาท ลดราคาให้ยี่สิบบาท ถ้ารองเท้าติดราคาไว้หนึ่งร้อยบาท ลดราคาให้กี่บาท คุณครูจะให้เวลานักเรียนห้าวินาทีนะคะ เวลาค่ะ คำตอบก็คือ
Okay. Okay. Yeah.
ข้อที่สอง ถ้าสุทธิศรีมีรายได้สามร้อยบาท นำฝากธนาคารหกสิบบาท ถ้าสุทธิศรีมีรายได้หนึ่งร้อยบาท จะนำฝากธนาคารกี่บาท
Okay. Okay. Yeah.
หมดเวลาค่ะ คำตอบนะคะ นำฝากธนาคาร ยี่สิบบาท ข้อที่สาม ถ้าประพจน์มีที่ดินห้าสิบไร่ ปลูกทุเรียนสามสิบไร่ ถ้าประพจน์มีที่ดินหนึ่งร้อยไร่ จะปลูกทุเรียนได้กี่ไร่
Okay. Okay. Yeah.
หมดเวลาค่ะ คำตอบก็คือ จะปลูกทุเรียนได้หกสิบไร่ ข้อที่สี่ ถ้าวรุษมีรายได้สี่ร้อยบาท วรุษใช้ไปสองร้อยบาท ถ้าวรุษมีรายได้หนึ่งร้อยบาท วรุษจะใช้ไปกี่บาท
Okay. Okay. Yeah.
หมดเวลาค่ะ คำตอบคือ วรุษใช้ไปห้าสิบบาท ข้อห้า ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าคะแนนเต็มภาษาอังกฤษห้าสิบคะแนน ปิยนุชสอบได้สี่สิบคะแนน ถ้าคะแนนเต็มภาษาอังกฤษหนึ่งร้อยคะแนน ปิยนุชจะสอบได้กี่ หมดเวลาค่ะ คำตอบปิยนุชสอบได้แปดสิบคะแนน อีก
Okay. Okay. Yeah.
นักเรียนทำได้กี่ข้อคะ และนักเรียนทราบหรือไม่คะว่าเราจะหาคำตอบได้อย่างไร เด็กชายกบอกว่า ก็คิดไงครับครู เด็กหญิงขอบอกว่า แสดงวิธีทำค่ะครู ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไปลองแสดงวิธีทำการแก้โจทย์ปัญหาเหล่านั้นค่ะ ไปตะลุยโจทย์กันเลย
Tell me you'll stay. Tell me you'll stay.
เรามาเริ่มที่ข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ให้นักเรียนอ่านโจทย์ไปพร้อมกันนะคะ ข้อหนึ่ง กางเกงตัวหนึ่งติดราคาไว้สามร้อยบาท ร้านค้าลดราคาให้หกสิบบาท ร้านค้าลดราคาให้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ วิธีทำนะคะ เราต้องตั้งราคาของกางเกงที่ติดราคาไว้ก่อน ซึ่งก็คือ สามร้อย บาท ราคา สามร้อย บาทนี้ ร้านค้าลดให้เป็นจำนวน หกสิบ บาท ถ้าคิดเป็นเงินบาท เราจะได้ราคา สามร้อย ลบ หกสิบ ก็จะเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ บาท แต่โจทย์ไม่ได้ถามว่ากี่บาท โจทย์ต้องการถามว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราจะต้องคิดโดยการใช้เศษส่วน จะได้กางเกงติดราคาไว้ที่ หนึ่งร้อย บาท ร้านค้าลดให้คิดเป็น หนึ่งร้อย คูณด้วยส่วนลดคือ หกสิบ ส่วนด้วยราคาที่ติดไว้คือ สามร้อย บาท ในที่นี้เราสามารถตัดศูนย์ได้สองตัวนะคะที่เป็นตัวส่วน โดยคุณครูจะเลือกศูนย์ของสามร้อยกับศูนย์ของหนึ่งร้อยก็จะเหลือเท่ากับ หกสิบส่วนสาม เท่ากับ ยี่สิบ เพราะฉะนั้นเขาจะได้เท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คำตอบจึงเป็นร้านค้าลดราคาให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือโจทย์ข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่สองนะคะ โจทย์จะอยู่ในหนังสือหน้าหกสิบสาม แม่ค้าซื้อผลไม้ หนึ่งพันสองร้อย บาท เมื่อขายหมดได้กำไร สามร้อยหกสิบ บาท แม่ค้าขายผลไม้ได้กำไรเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ในข้อสองโจทย์จะถามเกี่ยวกับแม่ค้าซื้อผลไม้และขายได้กำไรนะคะ ถามว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่าแม่ค้าขายผลไม้ได้กำไรเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ข้อสอง แม่ค้าซื้อผลไม้มา หนึ่งพันสองร้อย บาท ขายได้ สามร้อยหกสิบ บาท เราจะคิดหาเปอร์เซ็นต์ได้โดยการคิดเศษส่วนนะคะ ข้อนี้คุณครูจะใช้วิธีการใช้บัญญัติไตรยางศ์ก็จะได้แม่ค้าซื้อผลไม้มา หนึ่งร้อย บาท ขายได้กำไรคิดเป็น หนึ่งร้อย คูณด้วยกำไรคือ สามร้อยหกสิบ และส่วนด้วยราคาที่ซื้อมา นั่นก็คือ หนึ่งพันสองร้อย บาท ข้อนี้นักเรียนสามารถตัดศูนย์ได้สองตัวจากส่วนร้อย จะได้เป็น สามร้อยหกสิบ ส่วนด้วย สิบสอง นั่นคือ สามร้อยหกสิบ หารด้วย สิบสอง หรือเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะได้คำตอบเท่ากับแม่ค้าขายผลไม้ได้กำไรคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ข้อที่สาม ในข้อนี้เราเจอคำว่าร้อยละใช่ไหมคะ แล้วร้อยละกับเปอร์เซ็นต์ต่างกันหรือเหมือนกันคะ มีความหมายเดียวกันค่ะ เป็นการเปรียบเทียบจำนวนที่สนใจกับหนึ่งร้อยส่วน เพราะฉะนั้นวิธีคิดในข้อนี้ ข้อนี้คุณครูจะใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เช่นเดิมนะคะ จะได้เท่ากับมีนักเรียนหนึ่งร้อยคน เป็นนักเรียนหญิงคิดเป็นหนึ่งร้อยคูณด้วยสิบสี่ สิบสี่คือจำนวนนักเรียนหญิงที่เพิ่มขึ้น ส่วนด้วยสามสิบห้า สามสิบห้าเป็นจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะคะ ข้อนี้หนึ่งร้อยกับสามสิบห้าเราใช้ห้าตัดได้ค่ะ จะได้เป็นยี่สิบคูณด้วยสิบสี่ส่วนเจ็ด ยี่สิบจะได้มาจากหนึ่งร้อยหารด้วยห้าและเจ็ดจะได้มาจากสามสิบห้าหารด้วยห้าส่วนสิบสี่ส่วนเจ็ดนะคะเจ็ดสามารถไปตัดสิบสี่ได้คือเจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ด สองเป็นสิบสี่เพราะฉะนั้นจะกลายเป็นยี่สิบคูณสองเท่ากับสี่สิบและคำตอบที่ได้คือร้อยละสี่สิบแสดงว่ามีนักเรียนหญิงที่เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละสี่สิบ และช่วงต่อไปนะคะเป็นช่วงของการทำการบ้านค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่หกสิบสี่ข้อสี่ข้อห้าและข้อหกลองทำดูนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันในท้ายคลิปค่ะลองทำดูก่อนนะ เฉลยการบ้านข้อที่สี่ ข้อนี้นักเรียนจะเจอคำว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราจะต้องคิดหาเปอร์เซ็นต์ค่ะ โดยโจทย์กำหนดนะคะมีนักเรียน เก้าร้อย คน และก็มีนักเรียนเพิ่มขึ้น สี่สิบห้า คน ส่วนสิ่งที่โจทย์ถามคือ มีนักเรียนเพิ่มขึ้นเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ข้อนี้คุณครูก็ใช้วิธีบัญญัติไตรยางศ์เช่นเดิมนะคะ จะได้เป็นโรงเรียนมีนักเรียน หนึ่งร้อย คน มีนักเรียนเพิ่มขึ้นนะคะ คิดเป็น หนึ่งร้อย คูณด้วยจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้นคือ สี่สิบห้า ส่วนด้วยจำนวนนักเรียนทั้งหมดคือ เก้าร้อย นะคะ ในที่นี้เราสามารถตัดศูนย์จากส่วนได้สองตัว จะได้เท่ากับสี่สิบห้าส่วนเก้า คำตอบที่ได้ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบมีนักเรียนเพิ่มขึ้นคิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เฉลยข้อที่ห้า โจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์เกี่ยวกับโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ต้องการเงินบริจาคเพื่อสร้างอาคารผู้ป่วยนะคะ และโจทย์ถามว่าขณะนี้เขาได้รับบริจาคเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคุณครูก็ใช้วิธีบัญญัติไตรยางศ์เช่นเดิมค่ะ โรงพยาบาลต้องการเงินบริจาค หนึ่งร้อย บาทนะคะ ซึ่งได้รับเงินบริจาคแล้วเนี่ยคิดเป็น หนึ่งร้อย คูณด้วย สามพันหกร้อย สามพันหกร้อย คือส่วนที่ได้รับบริจาค ส่วนด้วย ห้าพัน ห้าพัน เป็นเงินที่ต้องการบริจาคนะคะ ข้อนี้จากส่วนศูนย์ตัดได้ สาม ตัว ก็จะได้เท่ากับ สามร้อยหกสิบ ส่วนห้า คิดเป็น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้โรงพยาบาลแห่งนี้ได้รับเงินบริจาคแล้วคิดเป็นทั้งหมด สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และข้อหกนะคะจะเป็นข้อสุดท้ายจากโจทย์นักเรียนเจอคำว่าขาดทุนคือขายได้น้อยกว่าทุนนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาก่อนว่าขาดทุนกี่บาทซึ่งราคาซื้อมาทั้งหมดคือ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะคะลบไปด้วยราคาขายก็คือ หกหมื่น เพราะฉะนั้นเขาจะขาดทุนไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะแต่ว่าโจทย์ไม่ได้ถามว่าขาดทุนกี่บาทโจทย์ต้องการทราบว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของทุน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะคือราคาขาดทุนหารด้วยราคาที่ซื้อมาก็คือ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทคูณด้วยหนึ่งร้อยนะคะเพราะว่าทุนคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะได้เท่ากับ ข้อนี้นะคะเราจะเห็นว่าเราสามารถตัดศูนย์ได้ทั้งหมดสามตัวเพราะฉะนั้นคุณครูจะใช้ตัดส่วนบนและก็ส่วนล่างนะคะจะได้เท่ากับเป็น สิบห้า ส่วนด้วย เจ็ดสิบห้า คูณด้วย หนึ่งร้อย นะคะ เจ็ดสิบห้า เราสามารถใช้ห้าตัดได้นะคะก็จะกลายเป็นเท่ากับ เท่ากับ สิบห้า ส่วนด้วย สิบห้า คูณด้วย ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบจะได้มาจาก หนึ่งร้อย หารด้วยห้า และ สิบห้า จะได้มาจาก เจ็ดสิบห้า หารห้า ค่ะ และ สิบห้า ส่วน สิบห้า สามารถตัดได้เท่ากับ หนึ่ง เพราะฉะนั้นจะได้เท่ากับ ยี่สิบ คำตอบที่ได้ ก็คือขายจักรยานขาดทุนไปทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ สรุปการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ หลักการคิดร้อยละ หลักการคิดร้อยละก็เป็นการทำเศษส่วนหรือทศนิยมให้เป็นร้อยละ คือการทำเศษส่วนที่กำหนดให้มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยและการทำร้อยละให้เป็นเศษส่วนหรือทศนิยม คือการเขียนร้อยละในรูปเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยแล้วถอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำค่ะ ส่วนการแก้โจทย์ปัญหาเป็นขั้นตอนของการแสดงวิธีทำเพื่อหาจำนวนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ตามที่โจทย์กำหนด ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายสินค้า การหากำไรขาดทุน การลดราคาต่างๆ โดยมีวิธีคิดแบบสี่ขั้นตอน คือ หนึ่ง ทำความเข้าใจโจทย์ โจทย์มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไร โจทย์ถามอะไร และ สอง วางแผน โดยใช้วิธีบัญญัติไตรยางศ์หรือใช้วิธีการคูณเศษส่วน และขั้นตอนที่สาม เป็นขั้นตอนของลงมือการแสดงวิธีทำ และขั้นตอนที่สี่ เป็นขั้นตรวจสอบความสมเหตุสมผล ว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดค่ะ สำหรับวันนี้คงจะต้องจบเนื้อหาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันในห้องเรียนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาฝึกทบทวนกันอีกรอบนะคะ เรียนให้สนุกนะคะ และดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้คงต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ